พูดสั้นๆให้ทราบคอนเซ็ปต์ก่อนเดี๋ยวจะให้ปลัดสำนักงานอำเภอหรือ ใครอธิบายรูปแบบของปีนี้พูดง่ายๆเลยตุลาเราจากนี้ตลอดไปน่าจะเป็นองค์กรอิสระ นะครับ สิบสามมา ทุกส่วนราชการก็ถือว่านะครับให้ความสำคัญนะครับโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับ งานที่เกี่ยวกับพระราชพิธีนะครับเรื่องต่อไปครับแนะนำตัวผู้ที่สอบผมขออนุญาตไล่เรียงในภาคในทุกมิตินะครับทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองแล้วก็ ภูมิศาสตร์ในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นส่วนกลางนะครับผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับน้องก็จะลงไปเก็บ ข้อมูลรายตำบล
ช่วงเย็นเราไป ที่จุดเทียนแล้วน้องก็ลงไป
ก็คือสำนักงานปกครองอำเภอคลองใหญ่ได้ดำเนินการก็คือประกาศให้ผู้เลี้ยงหอย
น้ำต่างๆนะครับทั้งทาง ชีวภาพการเทน้ำทิ้งการล้างบ่อยๆ
ผมนายผู้ใหญ่วิริพลจันทลีเขตตำแหน่งผู้บังคับหมู่พร้อมกำลังสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอคลองใหญ่ที่สี่ พร้อมรับการเยี่ยมการตรวจเยี่ยมครับ
ที่อยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งไม่ได้เป็นส่วนราชการระดับอำเภอมาให้การต้อนรับนะครับผมขออนุญาตเป็นผู้แนะนำนะครับชื่อนามสกุลของท่าน นาวาเอกพานิชสิริสัมปทาหัวหน้าหน่วยประสานงานชายแดนพื้นที่ตราดครับพันตำรวจตรีพันศักดิ์มาสิริสารวัตรสืบสวนสภ.ไม้รูดครับวิวัฒน์พัฒนากุลรักษาการผอ.สถานีอุตุนิยมวิทยาตราดนายภูวงศ์ระวังจะมีพื้นที่การเกษตรนะครับที่เป็นปาล์มทุเรียนนะครับแล้วก็พืชสวนนะครับอยู่ในตำบลไม้รูดรวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนอกจากนั้นแล้วนะครับมี ส่วนท้องถิ่นนะครับที่มาวันนี้นะครับ นะครับ สิ่งหนึ่งที่มีปัญหาก็คือ เมื่อเรามีปัญหาจากสองอย่างนะครับก็คือมีเรามีบ้านริมน้ำค่อนข้างมาก
ซึ่ง มาทำงานเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่เรา จะทำงานร่วมกันเนี่ย ทางส่วนราชการ น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตทั้งหลายนะครับ ที่ได้รับการชมเชย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ฝากกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
เอาถอดหน้ากากเลยผ่านแล้ว
ท่านที่สี่นะครับ นายกิตติพงษ์หานพงศ์นะครับ ผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลหาดเล็กครับ มาพรศรีอรันผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไม้รูด ท่านที่สามนางสาวราตรีชวนกระโทกผู้แทนโรงเรียนบ้านคลองจาก
หนึ่งสองสามถ่ายครับ เชิญครับต่อไปครับ
ต่อไปนางสาวลัคนารัชยาว ผู้แทนโรงเรียนบ้านหาดเล็กครับ
หนึ่งสองสาม ขออนุญาตถ่ายรวมรูปหนึ่ง